สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้คลิปต่อจากเป็ดพะโล้กันนะคะ วันนี้ของจริงค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้สูตรพลอยค่ะทำง่ายๆสไตล์พลอยกันเลยค่ะนี่นะคะ เรามีอะไรกันบ้างเราไปดูเลยค่ะ นี่นะคะ เป็ดพะโล้ที่เราเลาะไว้จากคลิปก่อน นี่นะคะน้ำซุป เราจะได้มาจากทางร้านอยู่แล้ว เราแค่เติมน้ำแล้วก็ชิมดูที่รสเราพอดี แล้วเราก็ต้มน้ำรอไว้ให้เราลวกเส้นนะคะ นี่นะคะ ส่วนน้ำซุปไม่ยากค่ะ เราใช้น้ำพะโล้ของเขานั่นแหละ แล้วมาปรุงเอาให้รสพอดีของเรานะคะ หวานเค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ ลูกชิ้นโกเด้งนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็ดพะโล้ตรงสะโพกเราจะทานส่วนไหนเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ นี่พลอยก็จะใส่เป็นสะโพกแล้วก็เครื่องในเป็ดค่ะ ตับและกึ๋น แล้วก็เนื้อค่ะ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปเลยเราจะใส่ทุกส่วนนะคะ จะได้น่าทานให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ นี่นะคะ เนื้อเป็ดนะคะพลอยเอาหนังออก แล้วก็สุดท้ายค่ะ หัวไหล่เป็ดขอโทษนะคะไอนิดนึง หัวไหล่เป็ดค่ะใส่ลงไปเลยนี่นะคะ ทุกส่วนของเป็ดพลอยใส่ลงไป แล้วก็ในระหว่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ขึ้นฉ่ายลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอม เดี๋ยวเราจะโรยหน้าอีกทีนะคะแล้วเราก็เปิดไฟเบาๆนะคะ อย่าเดือดแรง ถ้าเดือดแรงเนี่ยน้ำจะขุ่นไม่อร่อย แล้วก็น้ำที่เราจะลวกบะหมี่นะคะ ก้อนบะหมี่นะคะ ใครจะทาน1ก้อน2ก้อนก็ได้เลย เราเคาะแป้งออกก่อน เดี๋ยวแป้งมันจะเยอะเกินไปแล้วเราก็ลวกค่ะสำคัญตรงนี้สำคัญมากนะคะ การลวกเส้น เราลวกแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ เพราะเส้นที่ดีอ่ะเขาแป๊บเดียวโดนไฟก็สุกแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เราแค่คลี่ๆเขาออกจากกันแบบนี้นะคะเอาตะเกียบมาสาวๆดูเขาจะร้อนมากเนี่ยค่ะ พอเขาคลี่ออกจากกันนะเราเอาพอแล้วนะคะ ไม่ต้องเยอะ นี่นะคะ ให้เขาแตกออกจากกันแล้วเราขึ้น แล้วเราก็เอาไปล้างน้ำธรรมดาเปิดก๊อกล้างได้เลยค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วใส่ชามรอไว้เลย ถ้าเราไม่ล้างน้ำเดี๋ยวเส้นเขาจะสุกเกินไป เพราะเดี๋ยวไปเจอน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเขาจะสุกเข้าไปอีกค่ะ นี่นะคะ เทคนิคนะคะ นิดเดียวนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเส้นอืดแล้วเส้นจะไม่อร่อยไม่น่าทาน นี่นะคะ เราลองไปล้างน้ำเปล่าแล้วเราก็ใส่เลยค่ะ ใส่ชามรอไว้เลย ตอนนี้นะคะ ใครจะคลุกกระเทียมเจียวเล็กน้อยก็ได้ค่ะ แต่ว่าพลอยไม่อยากให้อ้วนมากนะก็เลยไม่คลุกนะคะแล้วเราก็ลวกผักเลยค่ะ เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องลวกนานนะคะ เดี๋ยวเจอน้ำซุปก็จะสุกเข้าไปอีก เอาแค่พอสลดสลดอะค่ะ ผักสลดเนี่ยค่ะ แล้วเราก็คนไปคนมาให้สีเขาเปลี่ยนเริ่มสุกแล้วเราก็ เหมือนเราลวกกลิ่น ความเขียวของเขาออกไปอะค่ะนี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ชามเลย นี่นะคะลวกผักของเราใส่ชามลงมาเลย แล้วเราก็หันไปมองหม้อเป็ดของเราค่ะ เขาก็จะเดือดพอดีเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เราก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ เราจะแต่งจานให้สวยยังไงก็ได้ ก็คือเนี่ย ถ้าเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวต้มนะคะ ใส่เป็นชิ้นอย่างเงี้ยเขาจะน่าทานนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเอาไปผัดกะเพราไปแกงเงี้ย เราก็หั่นเป็นบางๆชิ้นๆนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบว่าส่วนปีก ส่วนหัวไหล่ แล้วก็น่อง แล้วก็เนื้อเป็ด ลูกชิ้นโกเด้งลูกใหญ่ แล้วก็เครื่องใน ใส่ทุกอย่างไปเลยตามชอบค่ะ ในระหว่างนี้เราใส่ผักสีเขียวที่เราชอบทานไปด้วยนะคะ Green oak Red oak แล้วก็ cos อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็โรยขึ้นฉ่าย โรยพริกไทย ผงนัวเล็กน้อย ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อย พริกป่นเล็กน้อย พลอยต้องการให้เห็นนะคะ เวลาปรุง ถ้าใครจะใส่น้ำส้มอะไรเงี้ย ก็ตามใจเลย ก็ตามที่ชอบนะคะ รสบางคนชอบไม่เหมือนกันเนาะ เปรี้ยวเค็มหวาน นี่ค่ะ กระเทียมเจียวของเราแบบแห้งๆ หอมมาก และคือแห้งสะอาด น้ำมันใหม่ น่าทานมากๆ เห็นไหมคะ น่าทานมากๆเลย ก๋วยเตี๋ยวสไตล์พลอยง่ายด้วย อร่อยด้วยนะคะ ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวพลอยก็ทำไม่ยากเห็นไหมคะ แค่มีเป็ดพะโล้แล้วก็เครื่องไม่ได้เยอะ พลอยจะทำอะไรที่ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆ เราก็คือสอนเรียบร้อยเลย น่าทานมากๆเลยนะคะ พลอยขอบคุณทุกคนมากๆนะ ที่ติดตามคลิปพลอยนะคะ พลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ ในช่องสีฟ้า สีแดง สีดำค่ะ พลอยขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนที่มาติดตามพลอย แล้วนี่ค่ะ ถึงเวลาชิมกันแล้ว เราไปชิมกันเลยค่ะ เราจะมาดูเส้นกันว่าหน้าตาน่าทานไหม เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นเส้นเห็นไหม เส้นเขาจะไม่อืดไม่บวมเห็นไหมคะ เราลวกแป๊บเดียวพอ เพราะเขาจะมีความร้อนเห็นไหมคะ ควันขึ้นเลย เส้นก็จะนุ่ม เรายกสะโพกมาเลยค่ะ น่องใหญ่มาก ใส่ทุกอย่างลงมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอหยิบเส้นให้ดูว่ามันน่าทานแค่ไหน ตับเป็ดค่ะ ลูกชิ้นค่ะ คือทุกอย่าง เอาคะน้ามานิดนึง เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เส้นเนี่ยเขาจะพอดีเห็นไหมคะ เขาจะไม่อืด แล้วก็คือนุ่มมากๆเลย ตอนนี้คือแบบหอมไข่มากๆ ถ้าเราไปซื้อเราบอกว่าเอาเส้นที่ดีที่สุด เขาก็จะหยิบให้เรา แล้วคือนุ่มมากๆ ทำแห้งก็อร่อยนะคะ เดี๋ยววันหลังพลอยจะมาทำบะหมี่แห้งให้ดูสไตล์พลอยกัน ชิมไปเลยค่ะ โอ้โห อร่อยมากๆเลย อยากให้ได้กลิ่นจังเลยค่ะ คือหอมมาก แล้วก็นุ่มมาก อร่อยมาก คือไม่ต้องปรุงก็ได้นะคะ เพื่อนๆ คือเขาพอดีอยู่แล้วค่ะ คือแบบน้ำพะโล้เขาจะพอดีอะค่ะ เราแค่เติมน้ำ แล้วก็อาจจะเติมน้ำตาลนิดหน่อย เพราะว่าเขาจะมีความเค็ม นี่นะคะ เป็ดแล้วก็ตักออกมาเลยค่ะ ทานกับยอดคะน้า แล้วก็ขึ้นฉ่าย คำต่อไปค่ะ ตับ แล้วก็ยอดคะน้า ลูกชิ้น ตามไปเลยค่ะทุกคน ใส่คะน้าไปนิดหน่อย ทุกคนคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆ แล้วจะบอกว่าคือหอมมาก แล้วก็นุ่มมาก นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดของพลอยนะคะ น่าทานไหมพลอยขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ติดตามคลิปพลอยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ